ค่ะ ปู่นมัสการเจ้าค่ะ
สาธุ
ค่ะ ค่ะ เป็นจังไดเนาะ
เลขลาวมื้อนี้
ค่ะ
ลาวงวดมื้อนี้อัดไปเลย28เนี่ย28มันมี28มี85แล้วก็45กระเป๋าคือ88มีแค่นั้นน่ะ
ค่ะ 25 85 เออ 28
28 28 85แล้วก็45 88มีแค่นั้น
ค่ะ ค่ะ
88
ค่ะ
เน้น8ไว้
เน้น8ไว้ ปู่มักกันได้หลายกว่าหมู่
มัก85เนี่ย
มัก85
แม่น85กับ28
85
เม็ดเดียวเลย28นั่น
เม็ดเดียว 28
แม่นลาวนี่
ค่ะ
ไอ้หัวใหญ่ข้างล่างเด้อ17นั่น
ข้างล่าง17หัวใหญ่เนาะปู่เนาะ
แม่นขึ้นก็นั่งมาได้ตัวเก่าคือเก่า
บนเนี่ย
เลขบนได้บ่นี่ปู่
ข้างล่างมันเป็นล่างเป็นล่าง17นั่น ตัว24เป็นบน
24
ปู่ซื้อไว้แล้วอยู่ในเฟซตัวละ300 400แล้ว
เทวดาน้อยก็มาย้ำตัวนี้บ่ค่ะปู่
ก็มาย้ำดูว่าตัวเก่าตัวเก่าอยู่หั่น
ตัวเก่าของเทวดาน้อยนี่24ได้เนาะปู่เนาะ
แม่น24กับ17
24กับ17บัดนี้เลขสามตัวเฮายังให้ปู่24น่ะ
124
124
แม่น
124นี่ก็ค่ะ ได้นิมิตได้หยังเพิ่มอีกบ่ปู่
บ่ยังบ่มื้อคืนก็นั่งอยู่แล้วมื้อคืนก็นิมิตว่าตัวเก่าตัวเก่าอยู่หั่นแหละ
โอ้จังได
ตัวเก่าตัวเก่าอยู่
จังไดก็ย้ำก็คือเป็นตัวเก่าคือเก่าเนาะปู่เนาะ
แม่นแม่นแต่ก็ว่าเปลี่ยนแต่ว่า17เป็นเลขล่างกัน15นำนี่เด้อ
ค่ะ 15
ข้างล่างเลขข้างล่างเป็นข้างล่างอย่างเดียว
ข้างล่างนี่กัน15เนาะปู่เนาะ
แม่นแม่น
ค่ะ อันนี้เลขรัฐบาลไทยเนาะปู่
แม่นแม่น
รัฐบาลไทย
ลาวก็กูหันน่ะลาวเน้น28เลย
ลาวเน้น28เนาะค่ะ
แม่น
ค่ะ มีญาติโยมโทรหาบ่ปู่
ฮะ
ญาติโยมมีคนโทรหาบ่
บ่มีผู้เดียวคืออำนาจโทรมา
ค่ะ
ผู้อำนาจ
โอ้ ค่ะ เพิ่นโทรหาเพิ่นได้เอาหยังไปเฮ็ดเอาเลขอยู่บ่ค่ะปู่
บ่โทรมาเล่นนำที่ปรึกษาซื่อน่ะ
เออค่ะ ฝนตกบ่ค่ะอยู่ทางพุ่น
นี่ก็อยู่บ่หันล่ะ
ฝนตกปีนี้คือสมาดีค่ะเถอะเนาะปู่เนาะ
แม่นแม่น
เทวดาน้อยก็มาย้ำก็ย้ำตัวเก่านี่แหละติปู่
แม่น 17 น่ะ ย้ำ 17 17
ย้ำ 17
เอาซื้อไว้เนี่ยมันอยู่อันเด้
ค่ะ ว่าสิลานวมแล้วได้ปู่งวดนี่ สิเอาออกให้แต่เอฟซีนี่แหละ ว่าสิวางมือแล้วนะ สิบวชซื้อเลขละปู่ <laughs> มันบ่
เป็นไง ก็ว่าได้ของดีมาหลายแท้ ปู่มีนั่น
ค่ะ โอ้ คักคักคัก <laughs> คักไปหยังปู่
บ่
เราเลขอันนี้เด้
เลขหยัง ของปู่อันเลขอันที่ 693 นั่นเด้ปู่
693 นั่น ดันไว้นำแน่ 93 ถ้ามันบ่ออกงวดนี้ก็ งวดก่อนบ่ออก อาจจะออกงวดนี้ก็ได้
ค่ะ ค่ะ
บอกมันอยู่ ถ้ามึงบ่ออกงวดนี้ กูบ่ซ่อมรถมึงแล้วว่าซั่น
ค่ะ
ซื้อใหม่เขาสิมาขายให้ 30,000
โอ้ รถหยัง รถเก๋งบ่ปู่
แม่น รถเก๋ง
หอยจักปีแล้วคือสิขายถืกแท้
รถพระดอก เพิ่นบ่ใช้นะ เพิ่นขับบ่ได้ เพิ่นเป็นรอยนะ ก็เลยเพิ่นสิขายกัน
โอ้ เพิ่นสิขาย 30,000 แม่นบ่จ้ะ
แม่น
โอ้ คันเอฟซีถืกเลขสามตัวตรงๆ งวดนี้เด้อ ให้เอฟซีไปซื้อให้ก็ได้ปู่ แต่ตัวปู่มั่นใจนี่ก็คือ 17 ล่างเนาะ
แม่น ปู่ซื้อไว้ตัวละ 300 แล้ว
โอ้ 300 หัวคันออกมา 17 300 นี่ก็เกือบพอค่ารถพุ้นตัวนี่ปู่
พุ้นล่ะก็สิหวังว่าค่ารถพอดีล่ะ
โอ้ ค่ะ หวังพอดีค่ารถเนาะปู่เนาะ ค่ะ คึดฮอดคึดถึงคือเก่าปู่ คันหาโชคหาหมานก็สิได้ไปหาเที่ยวทางยโสอีกปู่
แต่เมื่อนั้นมา มันมาฟ้าวโพดมื้อนั้น
แม่นอยู่
มาฟ้าวโพดมื้อนั้น แต่ว่าฟ้าวก็สิลงให้อยู่ลายมือ ลายมือดวงเศรษฐีเปิด ปู่ก็เรียนมาทางด้านนี้อยู่แล้ว
โอ้ บ่เว้า ค่ะ ซื่อ โอ้ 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 ค่ะ โอ้ เสียดายเนาะซั่นเนาะปู่เนาะ
เฮ็ดพวกกำไลแขนนี่ดวงบ่ดีดวงตกนี่พลิกชีวิตได้คือกันน่ะ
ค่ะ เนาะปู่ คันเรียนทางด้านลายมือแม่นบ่ปู่ เปลี่ยนลายมือบ่ปู่
แม่น เปลี่ยนลายมือให้มันเป็น ให้มันพลิกเป็นดวงเศรษฐีนะ
โอ้ พลิกให้เป็นดวงเศรษฐีเลยเนาะปู่เนาะ
แม่น เฮ็ดหยังก็หยิบอิหยังมันก็สิขึ้นนะ
ค่ะ
ค้าขายลงในมือนี่ ค้าขายหยังก็คล่องนะ ก็คล้ายคือหน้ามือเป็นหลังมือ พลิก พลิก
ค่ะ ค่ะ หน้ามือเป็นหลังมือเลยเนาะ คันได้ว่าได้ปู่ได้เจิมลายมือให้แม่นบ่ค่ะปู่
แม่น มันจะมีเส้นชีวิต เส้นชะตา เส้นตัววี ตัววีมันมีบ่ เส้นตัววี เขาก็เขียนเอานะ เขียนเอา
โอ้ ค่ะ
ลงยันต์ถุงเงินให้
ค่ะ
ตัววีต้น บ่ต้อง ปู่เรียนมาหมดแต่บ่ได้เว้าซื่อ บ่ต้องเว้าให้ฟังซื่อ
โอ้ หวย
อย่างคนเฮ็ดนำหลาย
ว้าย <laughs> เว้าสู่ฟังแหน่ตัวปู่
บ่ โอเค ลายมือต่อชีวิต
ค่ะ
แต่เวลาไปขายของเนี่ย มันมีคาถาสวด
ค่ะ
ยกขึ้นหาเจ้าหานายบ่ต้องห่วงดอก
โอ้ คันได้เจิมลายมือแล้วเนาะปู่เนาะ
แม่น พวกแบงค์คือกัน แบงค์ร้อยจังซี่ หาเก้าหน้าเก้าหลังมา
ค่ะ
ลง เอาพกใส่กระเป๋าเงิน มันสิดึงเงินมาหา
ค่ะ
หากระเป๋ามันตลอด
เก้า ให้เป็นแบงค์เก้าหน้าเก้าหลังแม่นบ่ค่ะปู่
แม่น เก้าหน้าก็ได้ เก้าหลังก็ได้
จ้ะ
เป็นเลขเก้านะ
ค่ะ
ถ้าบ่เอาเก้าก็เอาแปดก็ได้ แปดก็ได้ แปดมัน ฮวงจุ้ยของคนจีนนะ มันสิเงินมันสิหลั่งไหล หลั่งไหลเข้ามา
ค่ะ ค่ะ บัดนี้ก็สิให้ปู่ย้ำตัวเลขแนวทางให้เนาะ สำหรับเลขปู่ลายยโสเฮาเนาะค่ะ ของเทวดาน้อยเนาะปู่เนาะ
แม่น แม่น
ของเท
หวยใหญ่เด้อ เป็นหวยใหญ่ หวยไทย
ค่ะ เป็นหวยรัฐบาลไทยเนาะ
แม่น
ค่ะ ผู้ใดมักก็ลองหยิบลอตเตอรี่ไว้เนาะปู่ เพื่อได้รางวัลที่ 1 เด้เนาะปู่
แม่น
ค่ะ อีหยังมันก็เป็นไปได้
เป็นไปได้
ค่ะ ของ
ฝันดีอยู่เด้ ฝันอยู่เด้ เสี่ยงไว้ ฝันว่าเขาเฮ็ดต้นประปาแห่เงินมาเต็มวัดอยู่
ค่ะ
แต่ว่าสิได้เงิน สิได้เงินอีหยังเนาะ ว่าเงินเลขบ่วะ
โอ้ ฝันดี คันฝันลักษณะนี้สิได้เงินเลขกันบ่ปู่
แม่น เพราะพอดีปู่ก็ซื้อไว้แล้ว ตัวละ 200-300 ไว้แล้ว
ค่ะ
ก็เลยมาเสี่ยงมันฝันจังซั่น
ค่ะ เพื่อมันโชคทางด้านนี้เนาะปู่เนาะ
แม่น สิถืกอยู่ดอก เพราะว่ามันเนี่ย งวดแล้ว งวดนี้เที่ยวเขาถึงเต็มๆ คืออะไรบุญ
ค่ะ คันเขาสามตัวก็ได้เฮเลยแหละปู่
แม่น สามตัวใส่อันเด้อ แต่ว่า 124 กับ 724 เด้อ
124 724 เนาะปู่เนาะ
แม่น แม่น อันบ่เป็น 1 ก็เป็น 7
ค่ะ
เพราะว่าหลักร้อยมันมา 7 ตัวเก่าเขาว่าซั่น
โอ้ คันซั่นมันก็ 1 กับ 7 นี่มันบางเทื่อมันเบียดกันมาเลยเด้เนาะปู่
แม่น 1 กับ 7 มันก็ตัวเดียวกันแหละ แต่ว่ามันก็กันไว้นำแน่ กันไว้บ่เสียหายดอก กันไว้ หาบ่ถืกตัวนั้นมาร้อยถืกตัวนี้มันก็ยังมีทุนนะ
ค่ะ ก็สรุปว่าถ้าซื้อเลขบนนี่ก็ให้ซื้อ 124 724 สองตัวก็คือ สองตัวยืนนี่ก็คือ24เพียงแต่เปลี่ยนหลักร้อยเนาะปู่เนาะ
แม่นแม่นแค่นั้นล่ะ
เปลี่ยนหลักร้อย
ตัวเก่า17 17ตัวเก่าล่ะมีตัวอัดโลด
ค่ะ มีเท่าไหร่อัดเลยเนาะค่ะ
แม่น
ให้ว่าเหมาให้เกลี้ยงคันแม่นลอตเตอรี่ก็ให้ว่ากวดให้เกลี้ยงว่าถ้าไป17นี่เนาะปู่
แม่น เมื่อวานเขามาอยู่นี่กูหาไว้ได้20กว่าใบแล้ว
ค่ะ
17ตัวเดียวเลยบ่ต้องไปกลับ
ค่ะ17ตัวเดียวบ่ต้องกลับเลยเนาะปู่เนาะ
แม่น
ตัวกันก็แค่15เนาะปู่
แม่นตัวกัน15บ่เป็น15
ค่ะ เป็นได้สองตัวแค่นี้แม่นบ่ปู่
มีแค่นั้นล่ะ
ค่ะ ค่ะ ปู่ก็วงกลมให้เด้อนะคะพี่น้องเด้อแดงจึ่งครึ่ง17นี่ปู่ว่าบ่ต้องกลับพร้อมนะคะพี่น้องเด้อค่ะ
แม่น
มีเท่าใดเหมาให้เกลี้ยงหรือว่ามีเท่าใดอัดไปเลยเนาะค่ะ ที่17เนาะปู่ค่ะ
โทรไปอันว่าโทรไปหาเอาอ้วนบ่ล่ะ
โอ้ท่านได้โทรไปอยู่เจ้าค่ะ
บ่
ค่ะช่วงนี้ค่ายากอยู่ค่ะปู่ค่ะ
บ่
ค่ะบัดนี้ก็สิขอบคุณปู่หลาย ๆ ค่ะสำหรับตัวเลขแนวทางที่แบ่งปันให้ทางช่องฝากตอน FC ค่ะปู่ค่ะ
สาธุสาธุให้ร่ำให้รวยเรื่องงวด
ค่ะ สาธุสาธุเจ้าค่ะปู่ค่ะ พี่น้องป้องไปค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเด้อค่ะ เพราะว่าทางช่องเสนอไปเนาะค่ะ เป็นแนวทางฝากตอนเท่านั้นเนาะค่ะถือผิดอย่าว่ากันเนาะค่ะ พี่น้องเนาะค่ะพออยากให้พี่น้องได้โชคได้หมานก็ค่อยนำมาเสนอฝากตอนเนาะค่ะ พี่น้องเนาะค่ะ อย่าลืมนะคะพี่น้องค่ะบ่มีผู้ใดเก่งเกินเลขเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ ถ้าดวงมีวาสนามีอาจจะได้สามโตแตก ปู่ไล่มั่นใจ มีเท่าใดกวดให้เรียบค่ะ พี่น้องค่ะ17เน้นๆค่ะ